จ้ะ ท่านผู้ชมเนาะ คำเตือนช่องสาวดำพารวย เป็นเพียงสื่อกลาง ที่นำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ให้ท่านหาซื้อ ลอตเตอรี่นะคะ หาซื้อลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แล้วก็ท่านผู้ชม แฟนคลับอันเพิ่นไลน์มาโทรมานางก็บอกแม่ แม่เพิ่นก็ เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้นางเลยค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจดเด้อ อันผู้เพิ่นสิซื้ออิหยังก็อันทั้งลาวทั้งฮานอยทั้งดาวโจรทั้ง ดาวเสือหยังก็ บ่รู้ล่ะเพิ่นเฮ็ดมาให้แล้วนี่เด้อ โอ้ยแม่เพิ่นก็ได้เนาะ ก็ส่งมาให้เหลือโตนลูกหลานว่าซั่นเลาว่า แต่สิเข้าหรือบ่เข้าเพิ่นก็บ่รู้นะท่านผู้ชม เก้าแปดแปดเก้า เก้าสี่สี่เก้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า สามหนึ่งหนึ่งสามท่านผู้ชม แล้วก็เนาะ แปดเก้าเก้าแปดเก้าสี่สี่เก้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ หนึ่งสามสามหนึ่งนะจ้า อันนี้แม่นเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นล่ะท่านผู้ชมก็ลองซื้อเบิ่ง เนาะค่ะเนาะ บ่มีผู้ใดรู้ดอกจ้าว่ามันสิออกอิหยัง โอ้ยนางลเห็นแม่ส่งมานางก็ ทั้งตกใจทั้งดีใจเอ้า แม่เลาคือว่าเลาบ่เฮ็ดซั้นดอก อืมท่านผู้ชม แม่เลาก็มึนงงคือกันว่าอั่นเลาแนวบ่ทันได้ผู้เฒ่าบ่เลาบ่ทันได้ ไอ้เฮ็ดนั่นเนาะ ลูกหลานเรียกร้องมาอ้าวเลาก็เฮ็ดให้เองล่ะโอ้ยแม่ก็ได้ โอ้ย คันตัวใดออกแล้วก็ตัดออกเด้อค่ะเด้อ บาดนี้ บาดนี้ แล้วก็มีหกเก้าเก้าหก ท่านผู้ชม เก้าห้าห้าเก้าจ้ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอทุกๆท่านโชคดีเด้อจ้า อันเขียนเราไปนี่เขียนเราไปที่นางเว้านี่เขียนหรือยังนี่ อืม ก็หมายความว่าเอาไปซื้อ อั่น หวยลาวหวยฮานอย แล้วก็หวยอิหยังอีกแม่เลาว่าน่ะซื้อได้ทุกหวยนั่นแหละลูกแม่จะทำไว้ให้ แต่บัดนี้ อั่น แม่เพิ่นสิให้แฟนคลับซื้อตัวใดออกแล้วก็ ขะขีดออกจั่งซี้นะจ้ะ อันนี้หมู่ตัวมันซื้อแล้ว หมู่ตัวที่บ่ทันได้ออกเลาก็ให้ซื้อไว้ ตัวใดแล้วออกแล้วเพิ่นก็ให้ตัดออกจั่งซี้ท่านผู้ชม จดไปล่ะฮานอยน่ะ ฮานอยเด้อจ้าเด้อฮานอยเด้อแล้วก็ลาวพร้อม แล้วก็อิหยัง อั่น หวยมาเลที่เขาเอิ้น หวยมาเลมันออกมื้อใดล่ะวันเสาร์วันอาทิตย์วันพุธบ่ แม่บอก อั่น หวยมาเลนำนะจ้ะเด้อนี่หวยมาเลเด้อ หวยมาเลแปดเก้าห้า ห้าสี่เก้า หกสี่เก้า ห้าหกเก้า แปด เก้าห้า เอาแม่เลาเขียน อั่น เพิ่มไอ้ไอ้ไอ้นั่นกันตัวนี้ อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ท่านผู้ชม แปดเก้าห้า ห้าสี่เก้า หกสี่เก้า ห้าหกเก้า แล้วก็สี่เก้าแปดท่านผู้ชมหนึ่งสอง จ้าอันนี้หวยมาเล ซื้อได้หมดแม่เลาว่าทั้งมาเลทั้งฮานอยนั่นล่ะซื้อเอาลูกว่าซั่น แม่เลาว่าอั่น อั่นแม่จะไปหุงข้าวก่อนว่าซั่นเมื่อกี้นี่ท่านผู้ชม จดไว้เด้อจ้ะเด้อจดไว้เด้อ นางบอกหมดแล้วเด้อจ้ะเด้อ จำได้บ่ จำบ่ทันได้ติเอาเริ่มใหม่เด้อ เริ่มใหม่เด้อจ้า แปดเก้าเก้าแปด ศูนย์ห้าห้าศูนย์ หนึ่งสามสามหนึ่งจ้ะท่านผู้ชมโอ้ ผู้ใดปิ้งน้องหนองมาอีกเนาะบัดนี้ เขียนแล้วไปจ้า อ่าเขียนแล้วเนาะ แล้วก็เก้าห้าห้าเก้า หกเก้าเก้าหก สี่เก้าเก้าสี่ท่านผู้ชมฮานอยเด้อ ฮานอยแล้วก็ลาวแล้วก็อันหวยมาเลนี่แม่เพิ่นเขียนให้ โอเคเนาะค่ะเนาะ จักว่ามันสิไปออกมาเลหรือว่าสิออก หุ้นหรือว่าสิออกลาวหรือว่าสิออกฮานอยเด้อจ้ะเด้อแม่เพิ่นบอกว่าออกได้ทุก ออกได้ทุก ทุกอันทุกอย่างที่เล่นพรุ่งนี้แม่ระวังสิ เนาะก็เนาะอันนี้เพิ่นไลน์มาจั่งซี้นางก็อ่านตามนี้แหละท่านผู้ชม ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อ อ่าพากันเขียนแล้วเบิ่งแล้วก็ พิจารณามันหลายตัวเราก็บ่ต้องซื้อเราซื้อเอาตัวเรามักนั่นน่ะค่ะ แฟนคลับมักตัวใดนี่มันมีตั้งสิบตัว มักตัวใดก็เจาะซื้อตัวนั้นโลดคันแม่นบุญวาวาสนาเรามีเราก็ต้องถูกตัวนั้นล่ะจ้า ถูกตัวเราซื้อนั่นล่ะสิไปซื้อหมดทั้งสิบตัวนี่ก็โอ๊ย มันก็หมดตื้มซั่นตั่วท่านผู้ชม อืม เท่านี้เนาะค่ะเนาะขอทุกท่านโชคดีนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวดำพารวยค่ะ คำเตือน ช่องสาวดำพารวย เป็นเพียงสื่อกลาง ที่นำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค นะคะ ขอให้ ทุกท่านหาซื้อ ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า หรือสิว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับเบิ่ง <laughs> โอ้ยง่วงนอนแล้วนั่ง <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับดูเอา <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับเบิ่งซั่น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อราตรีสวัสดิ์ มื้ออื่นเดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่เด้อจ้า อันสำบายดีจ้า คิดฮอดนางแหน่เด้อผู้ใดเป็นพ่อใหม่ <laughs> มาแล้วจ้า อะไรมา ตาม ไป ดูจ้า มีดีมาบอก นะคะ